ของที่สต็อกนะคะจมทุนขายไม่ออกจำเป็นที่ต้องตัดราคาไหมนะคะวันนี้ครูเองจี้นะคะมาให้หนึ่งเคล็ดลับเทคนิคดีๆนะคะทุกคนมาเลยค่ะเข้ามาฟังกันเลยค่ะครูเองจี้สอนสร้างแบรนด์มาแล้วค่ะทุกคนคะทุกคนคิดว่าการตัดราคาการหรือว่าร้านไหนขายให้มันถูกลงเนี่ยมันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยไปอยู่ที่ร้านคุณเยอะใช่ไหมคะแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยในตลาดนะคะ ราคาไม่ใช่สิ่งที่จําเป็นที่สุดค่ะนะคะทุกคนราคามันไม่ใช่ตัววัดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันทำให้คุณขายดีขายรอดอยู่ได้หรือว่าสต็อกหมดเร็วนะคะหัวใจหลักสําคัญของคนในการทําธุรกิจนะคะทุกคนคืออะไรรู้ไหมคะวันนี้นะคะครูจะมาบอกหนึ่งเคล็ดลับดีๆนะคะหัวใจในการทําธุรกิจคือคุณต้องหยุดพูดเรื่องราคา 99%นะคะของการที่สนทนากับลูกค้านะคะมันไม่ใช่หัวใจหลักค่ะคุณหยุดพูดไปเลยค่ะในเรื่องราคามันอยู่ที่ประโยชน์ค่ะประโยชน์เป็นสิ่งที่สําคัญที่สุดนะคะในการซื้อขายกันเพราะว่าคุณต้องทําให้ลูกค้ารู้สึกว่าสิ่งที่เขากําลังจะซื้อนั้นมีประโยชน์ค่ะทุกคนไม่ใช่ประโยชน์จากตัวคุณเองที่คุณคิดว่าถ้าขายชิ้นนี้แล้วฉันจะได้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่นะคะแต่มันเป็นสิ่งจําเป็นอย่างมากเลยะคะ่ะทุกคนฟังให้ดีนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณต้องทาให้ลูกค้าเห็นประโยชน์ค่ะประโยชน์เป็นสิ่งสําคัญที่ทําให้ลูกค้าอยากได้ของเราจริงๆนะคะส่วนเรื่องเงินนะคะเป็นหน้าที่ของลูกค้าค่ะเพราะถ้าหากว่าเมื่อไหร่แล้วนะคะที่เขาเห็นประโยชน์ของมันเขาจะพยายามไปหาเงินมาซื้อของสิ่งนั้นเองนะคะอันนี้คือคุณไม่จําเป็นที่จะต้องผูกราคาให้มันล่างที่สุดเพื่อทําให้ลูกค้าเห็นสินค้าชิ้นนี้แล้วแบบอยากซื้อ แต่คุณจําเป็นที่จาเป็นที่จะต้องทําให้สินค้าของคุณน่าใช้เป็นสิ่งที่ต้องการเป็นสิ่งที่ลูกค้านี้เมื่อลูกค้านี้ลูกค้าต้องการและเห็นประโยชน์ของมันอย่างแท้จริงนะคะลูกค้าจะหาเงินมาซื้อเองค่ะทุกคน9 9นะคะคุณต้องอย่าพยายามเจรจาด้วยราคาคุณอย่าไปพูดถึงเรื่องราคาเพราะว่าไม่อย่างนั้นสินค้าของคุณมันจะดูเป็นสิ่งที่ไม่น่าค้นหาเป็นสิ่งที่ไม่น่าสนใจ แล้วเขาจะออกจากร้านคุณไปแล้วไปซื้อคนอื่นที่น่าสนใจกว่าคะ่ะงานนี้กระดิ่งต้องมาแล้วนะคะอ่าเต้งเต้ๆเต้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 ครูบอกให้เลยว่าถ้าคุณของคุณมันน่าสนใจจริงลูกค้าสืบราคาข้างเคียงแต่ไม่ไปไหนเพราะว่าเขาต้องการของของคุณจริงๆแล้วคุณก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปยัดเยียดขายของให้กับใครด้วยคะ่ะ ดูช่วงโควิดนะคะไอโฟนขายแพงกว่าชาวบ้านเขาเลยแปลกลับขายดีทุกคนเห็นไหมคะเป็นสิ่งจำเป็นไหมที่ต้องใช้